อันนี้เป็นเวลาของพลังชีวิต เวลาของนาฬิกาชีวิตที่บอกว่า
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยนะครับ มันเป็นเวลา ที่เราต้องเอาของเสียออกจากร่างกายเรา
ครับ
นะครับ ต่อไปนี้เรา เราเราดื่มไปแล้วใช่ไหมครับสองแก้ว
สองแก้วเลย
เหลือน้ำอีกแปดแก้ว
อีกแปดแก้ว
อีกแปดแก้วนะครับ ให้ดื่ม บ่อยๆครั้งหนึ่งสองสามอึก
ครับ
หรือไม่เกินครึ่งแก้วต่อครั้ง
อืม
อย่ารอให้หิว
ครับ
แล้วดื่มทีละเป็นหมดแก้วอย่างนี้นะครับ
ครับ
นะครับเราให้คิดถึงอย่างนี้ครับว่าทำไมเป็นอย่างนี้
อืม
เรา ปลูกต้นไม้ น้ำที่เราหยดติ้งติ้งติ้งไปบนต้นไม้เนี่ย
ครับ
ต้นไม้เราเนี่ยสามารถดูดซึมทัน
อืม
ถ้าเราขี้เกียจลดเราเททั้งถังเลยโครมลงไป
ครับ
ต้นไม้นั้นดูดซึมไม่ทัน
อืม
น้ำก็ไปหมดเลย
ครับ
ต้นไม้ก็ขาดน้ำชีวิตเราก็คือธรรมชาติ
ครับ อืม
เราเรียนแบบธรรมชาติอย่างนั้น
ครับ
เมื่อเราดื่มน้ำบ่อยๆ
ค่ะ
บ่อยๆซึมเข้าไปเรื่อยๆน้ำจะค่อยๆถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายเรา
ครับ
ถ้าเทไปโคมโครม ไปหมดเลยครับเป็นการทำร้ายไตเข้าไปอีก
อืม
อืม
ไตก็จะป่วย
ครับ
เพราะไตเนี่ยมีหน้าที่ในการ ขับปัสสาวะ ขับน้ำออกมาจากร่างกายเรา
อ๋อพูดง่ายๆว่าไตก็ทำงานหนักมากขึ้น
หนักมากเลยครับเพราะคุณกินน้ำทีละเป็นแก้วสองแก้ว
อื ม
เอามาอีกแล้วนะครับน้ำนะครับมาอีกแล้วนะครับกลางคืนก็ไม่ใช่เวลาดื่มน้ำเยอะ
อา ครับ
เวลากลางคืนเนี่ยกินน้ำก็ไปเยอะเลยสองสามแก้ว
อืม
ท่านเลยไม่ต้องหลับต้องนอนเลยนะครับลุกขึ้นมาฉี่นั่นแหละนะเดินสวนสนามกันกลางคืน
ครับ ครับ
ไม่ใช่เวลาครับกลางคืนเวลาที่ไตเนี่ยเขาต้องการนอนพักผ่อน
อืม ครับ
เหมือนเราต้องการพักผ่อน
อืม
กระเพาะก็ต้องการพักผ่อน
ครับ
แต่ที่ไม่พักผ่อนคือ ถุงน้ำดีกับ
ครับ
ตับ จะเป็นตัวที่
อืม
พยายามเอาของเสียขับไขมัน
ครับ
ต่างๆนะครับ เขาทำงานอยู่
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้น้ำดื่มบ่อยๆใช่ไหมครับแปดแก้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ปัญหาต่อมานะวิ
อืม
ปัญหาใหญ่คือตอน รับประทานอาหาร
ครับ
รับประทานอาหาร
กินข้าวคำน้ำค
ใช่ กินบางคนนี่กินข้าวคำน้ำคำ
ค่ะ
ครับ ขอโทษนะครับคุณหมอเอ่อ
กิน ไปเรื่อย
เวลากินข้าวเนี่ย ผมกินน้ำประมาณเนี้ย ถูกไหม
ใช่เอามาฟังนะครับ น้ำขนาดนี้ถูกไหม
ค่ะ
การแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ร่างกายเราเนี่ยมี มีธาตุดินน้ำลมไฟ
ครับ
ธาตุดินก็คืออะไรเนื้อหนังมังสา
อืม
นะครับนี่คือธาตุดินมียี่สิบ
ครับ
ค่ะ
ธาตุน้ำมีสิบสอง ใช่ไหมครับ เป็น น้ำเลือดน้ำหนองน้ำน้ำลายเนี่ยนะครับคือสิบสอง
ค่ะ
ครับ
อาการสามสิบสองคือ เกิดเราเกินเกิดมานะครับมีอาการครบสามสิบสอง
อืม ครับ
นะ
อ๋อ
ธาตุลมมีหก
อืม
ธาตุไฟครับมีสี่
อา
ไฟตัวหนึ่ง อยู่ในกระเพาะอาหารเรา
ค่ะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้ เราดับไฟตัวนี้เกลี้ยงเลย
ครับ
ด้วยน้ำเมื่อกินเข้าไปเนี่ยครับขนาดนี้
หนึ่งแก้ว แต่จริงๆมันก็
อืม
ครับ
ปกตินะครับคุณหมอ
นะครับ
คนอื่นเขาก็ทำกัน
มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ
โอ้โหนะครับลองสิครับนะครับ ก็ ในกระเพาะเราเนี่ยมีไฟในการย่อยอาหาร
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าปารินามัคคีไฟในการย่อยอาหาร
ครับ
ถ้าฝรั่งอาจจะคิดเป็นว่า น้ำย่อย
อืม
น้ำเอนไซม์
ครับ
อ๋อ
น้ำดี
อืม
กรดที่มันอยู่ใน
ที่ไปย่อยอาหาร
กระเพาะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
หรือว่าเพราะอาหาร
ก็เจือจาง
เอาไว้ย่อยอาหาร
ค่ะ
นะครับ สิบห้านาทีก่อนทานอาหาร
ดื่ม ครับ
ดื่ม
ระหว่างทานอาหาร
ครับ
ทานอาหารอิ่มใหม่ๆ
ครับ
ค่ะ
น้ำที่ดื่มได้เนี่ยนะครับ
ครับ
อย่าเยอะนัก ผมให้เองไม่เกินครึ่งแก้ว
อืม
อืม
แต่ในคลินิกผมนะรู้วินะ
ครับ
ค่ะ
เราดื่มน้ำเราเราทานอาหารเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่มีแก้วน้ำตั้งโต๊ะกันนะส่วนใหญ่
ใช่
ครับ
ไม่มีแก้วน้ำตั้งโต๊ะนะครับ
ตอนวิ ตอนวิมาทำรายการใหม่ๆงงมากค่ะหิว
ครับ
ครับ
น้ำจะติดคอทำยัง
ครับไม่มีแก้วน้ำตั้งโต๊ะเรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม
ค่ะ
ครับ
มาล้างปากแปรงฟันแล้วผมก็ดื่มน้ำสองสามอึก
ครับ
อืม
แล้วผมก็ดื่มน้ำสองสามอึกเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมคือค่อยๆจิบไป
ทั้งวัน
เรื่อย
นะครับ แค่นี้นะครับ
ค่ะ
ผมยังไม่ค่อยย่อยเลย
ๆครับ
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำงานเนี่ยนะครับผมจะใช้แรงมากในการที่จะนวด
ครับ
คนไข้ ดูแลคนไข้
อืม
ผมกินข้าวเสร็จแล้วผมมาพูดเปล่าเปล่าเปล่ามานวดคนไข้เนี่ยไม่ย่อยแล้วครับเพราะอะไรครับ
ครับ อืม
เพราะการย่อยอาหารเนี่ย เราต้องใช้พลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในการย่อยอาหาร
อืม
นะครับเลือด มาที่กระเพาะอาหาร
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการย่อย ถ้าหากว่าท่านมาพูดเปล่าเปล่าเปล่าอย่างผมเองหรือมานวดคนไข้เนี่ยนะครับหรือ
ค่ะ
ครับ
คุณไปคิดถึงคนนู้น ไปเครียดไปวิตกกังวลอะไร มันไม่ย่อยแล้วครับกระเพาะอาหารเราเนี่ย
ครับ
คือมี
ครับ
มีกิจกรรมมี activity ในการทำเยอะมันก็ทำให้ไม่
ใช่ไม่
ครับ
ย่อย
ย่อยครับเราถึง
อืม
ย่อยไม่ค่อยดีนัก
ครับ แล้วน้ำ
นะครับมี
น้ำครึ่งแก้วที่คุณหมอบอกว่าเวลาทานตอนทานข้าวนะครับ เป็นน้ำอะไรฮะ น้ำเย็นได้ไหม หรือว่าน้ำอัดลม
อ้าว หลีกเลี่ยงนะครับน้ำเย็นน้ำอัดลมหรือนมอย่าเพิ่งกินเข้าไปเยอะนะครับ
ครับ
นะครับอ้าวต่อมาว่าน้ำไม่เกินสิบไม่เกินครึ่งแก้ว
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมไม่เกินครึ่งแก้ว
ไม่เกินครึ่งแก้ว
ครับ
ถ้าหากว่าคุณกินถึงครึ่งแก้วแล้วคุณต้องรอหน่อยนะครับ
ครับ
ให้มันย่อยไปก่อน
อืม
ให้มันย่อยกันสักสี่สิบนาที
ครับ
แล้วค่อยๆดื่มน้ำต่อมา
อ๋อ
บางบอกว่าบางคนไม่ได้กินน้ำเลยวิ ไม่ได้กินน้ำ
ค่ะ
แต่กินน้ำเต้าหู้ไปแก้วหนึ่ง หรือกิน
อ้าว
ผลไม้เข้าไป
ครับ
ผลไม้ฤทธิ์เย็นนะครับ
ครับ
ส้ม สาลี่แก้วมังกร
ครับ
ฝรั่ง
ครับ
ชมพู่
แตงโม
แตงโม นะครับมังคุด ล้วนแล้วแต่ เป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็มีน้ำเยอะด้วยนะ
อ๋อ
ใช่
ครับก็คือเวลาให้ก็คือให้เป็นน้ำเปล่าครึ่งแก้วดีกว่า
อย่าเยอะครับน้ำ ให้จำไว้ว่าน้ำเนี่ยนะครับไม่ได้ช่วยย่อย
ครับ
เหมือนเราหุงข้าวนะครับ
อืม
เรา ตั้งหม้อข้าวเนี่ยนะครับใส่น้ำลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
น้ำที่ใส่ในหม้อข้าว
ครับ
ไม่ได้ทำให้ข้าวสุก
อืม
ข้าวสุกได้เพราะไฟ
ครับ
น้ำป้องกันไม่ให้
ครับ
ข้าวไหม้เท่านั้นเอง
ครับผมอ๋อ
นะครับกระเพาะเราก็เช่นกันนี่คือธรรมชาติ
อืม
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าเตาหุงต้ม
อืม
แต่ทุกวันนี้ เราเปลี่ยนเตาหุงต้ม
ค่ะ
เป็นถังหมักแก๊ส
อา
นะเป็นถังหมักแก๊สกันหมดเลยนะครับ
ครับ
เป็นโรคเกิดเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเป็นโรค สารพัดที่เป็นกระดูกทับเส้น
ครับ ครับ
ล้วนแล้วแต่
มา
กระเพาะท่านไม่ย่อยดื่มน้ำไม่เป็น
มาจากน้ำ อืม
เมื่อกี้นี้เขาอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
กินน้ำไม่เป็น
ครับ
ทานข้าวแล้วดื่มน้ำกี่แก้ว
สองถึงสามแก้ว
สองหรือสามแก้วน้ำเย็นนะครับ
ครับ
นี่คืออาจารย์สอนหนังสือนะครับ ที่เขาที่เป็นอย่างนี้
อืม
เขายังไม่รู้เลย แล้วเด็กล่ะครับ
ครับ
เด็กเขาไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ค่ะ
เนี่ย
ครับผม
ท่านเป็นกระดูกทับเส้นมานานแสนนาน
อืม
ท่านรักษามามากมาย
ครับ
ทั้งกายภาพทั้งอะไรมากมาย
ครับ
แต่สิ่งหนึ่ง ที่ไม่ได้สู่รักษาก็คือ
อืม
เขาไม่ถูกรักษาคน
ครับ
เรารักษาแต่โรค
อืม
แต่เราไม่รักษา คนเป็นโรค
ครับ
ก็คือไม่เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง
ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
อืม
เราต้องเข้าใจนะครับที่เราเจ็บป่วยเนี่ย
ครับ
มันเป็นเพราะพฤติกรรมของเราผิด
ครับ
ค่ะ
เราจะเราจะรักษาโรค
อืม
เราจะบำบัดโรค
ครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เหมือนปลา ที่ป่วย
อืม
ผมก็ยกตัวอย่างนี้บ่อยนะครับ
ครับ อืม
สิ่งแรกที่ต้องทำ ก็คือต้องเปลี่ยนน้ำ
ครับ
เปลี่ยนน้ำไม่ใช่เอาปลามา
ค่ะ
แล้วก็เอายาทาแล้วก็จมน้ำเดิม
ครับ
ชีวิตเราก็เหมือนกัน เราเจ็บป่วยแสดงว่า ให้หวนคิดดูว่าพฤติกรรมของเราที่ผ่านมา มันผิด
อืม
เราต้องมาปรับเปลี่ยนกันใหม่ครับ
ครับ
ค่ะ โรคที่ฮิตมากๆตอนนี้
ครับ
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า ค่ะ
ครับผมหมอแดงมีคำแนะนำไหมครับเรื่องเกี่ยวกับโรคนี้
และโรคนี้ตัวนี้นะแหมท่านก็ต้องป้องกันกันเต็มที่เลยนะ
ครับ
ท่านใส่หน้ากากมาหมดเลยนะครับแล้ว
อืม
แล้วก็ ทุก ทุก ทุกแห่งที่เห็นมีใส่หน้ากากนะครับ
ครับ
แม้แต่หนังสือพิมพ์เมื่อสองวันนี้นะครับดำนา ก็อุยงสาใส่หน้ากากเลยนะครับ
คนดำนาเนี่ยนะฮะ
ดำนาเนี่ยครับใส่หน้ากากเป็นแถวเลย
ครับ
ผมอะไรกันนักหนาเนี่ยนะครับ
อืม
ปัญหาอยู่ที่นี่นะครับว่า เราป้องกันได้เนี่ยถูกต้องแล้วนั่นคือการที่ต้องป้องกัน
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เราเนี่ยนะครับรั้วบ้านของเราเนี่ย แข็งแรงมากไหม
ค่ะ
ผมบอกว่าหวัดนี่มันอยู่ที่ปอดเรา เรา เราสิ่งแรกที่เราทำในที่บ้านเราตอนนี้นะครับ
อืม
ไปเอาน้ำ ที่
ครับ
ท่านแช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยออกจากตู้เย็นไว้หมด
ฮะ
อืม
สิ่งแรกต้องทำนะครับ
อย่างนั้นเลยนะครับ
สำหรับหวัด เราต้องทำป้องกันนะครับทั้งบ้านเรานะครับถ้าบ้านเราไหนป่วยมันก็เกิดปัญหา
ครับ อืม
ทั้งที่คลินิกผมเนี่ยนะแรกๆที่เกิดที่เป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ย พนักงานผมสองสามคนนี้ป่วย
ครับ
ป่วยเราไม่รู้หรอกครับว่า เขาเป็นหวัดอะไร
อืม
เราก็ต้องมาคิดแล้วว่า
ครับ
บางคนนี่คนไข้ที่นัดมา บอกว่าไม่มาแล้วครับเพราะว่ากลัวหวัดเพราะลูกหลานก็ไม่ให้มา
อืม ครับ
พนักงานเราก็ป่วย
ครับ
เราก็ต้องมาดูแล้วว่าอะไร ที่จะทำให้มันแข็งแรงขึ้นมา
ครับ
อืม
ผมเองเนี่ยบอกว่าผมใช้สองสามอย่างที่ใช้
อ่า
ผมใช้น้ำมันมะพร้าว
ครับ
นะผมพูดอีกแล้วนะมะพร้าว
คือ ที่ที่ ที่ ที่คลินิกคุณหมอแดงเนี่ยก็คือมีวิธีการบำบัด
ใช่
เป็นการเป็นวิธีส่วนตัว
หนึ่ง หนึ่ง นะฮะ
อ่า
ส่วนตัวของผมนะ
อ่า
จะจะใช้จะใช้เรียนแบบผมไม่ว่าไม่ได้มาขายนะครับผมไม่มีน้ำมะพร้าวขายนะครับ
เออ ไม่มีขายนะฮะ
นะผมไม่ได้ขายน้ำมะพร้าวนะครับ
อ่าครับ
ค่ะ
ผมจะใช้หนึ่งน้ำมันมะพร้าว
ครับ
ที่กิน วันหนึ่ง สามถึงสี่ช้อนโต๊ะ
ครับ
สองคือสาหร่ายเกียวทองสามคือน้ำเอนไซม์
ครับ
น้ำเอนไซม์คืออะไรน้ำหมัก หรือน้ำเรียกว่าชีวภาพที่เนี่ยเราสามารถหาได้ทั่วไป
ครับ อืม
น้ำมันมะพร้าวก็หาได้ทั่วไป
ครับ
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะครับมันมีกรดลอริกที่สามารถที่จะเจาะเกาะไวรัสได้
ครับ
ค่ะ
และมันทำให้ภูมิเราแข็งแรงขึ้นมา
อืม
อืม
ผมจะให้ ผมทุกชั้นในที่บ้านผมจะมีน้ำมะพร้าวให้ให้พนักงานกิน
ครับ
สองถึงสามถึงสี่ช้อนโต๊ะ
อืม
ผมให้พนักงานผม ให้สาหร่ายเกลียวทองคนละขวด
ครับ
ป้องกัน ให้ น้ำเป็นทรายต้องกินทุกมื้อทุกวัน
ครับ แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ฮะ
สู้
เป็นไงบ้าง
ผมสู้เขาได้
ครับ
คนป่วยที่เข้ามาแต่ละวัด ผมก็สู้เขาได้
ค่ะ
อืม
พนักงานผมไม่ได้ป่วยมาก
ครับ
เขาสามารถที่ช่วยได้ช่วยได้ขึ้นมานะครับพนักงานผมแข็งแรง
อืม
แม้เขาจะป่วย เขาจะเป็นหวัดวัน สองวันเขาก็กลับมาทำงานได้แล้ว
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nechela อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุทธิ์ น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ สลายเกลียวทอง จี ดี วัน เราใส่ใจสุขภาพของคุณมาตลอด ยี่สิบ ปี อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด เอ แม็กซ์
มีสมุนไพรตัวอื่นไหมคะ อย่างตอนนี้วีรู้ว่าฟ้าทะลายโจรตอนนี้ขาดตลาดมากๆทำไมมันถึงขาดตลาดอะคะ
ใช่
ครับ ฟ้าทะลายโจร ผมบอกว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะมันเป็นสมุนไพรที่ชั้นยอด นะครับผมเคยแนะนำบอกว่า สิ่งที่เราควรมีอยู่ในบ้านเรา คือหนึ่งฟ้าทะลายโจร นะครับ สองขิง
ครับ
นะครับ สามอาจารย์ขมิ้นชัน
ค่ะ
อืม
ติดไว้เลยครับในบ้านเราสามตัวนี้นะ
ครับ
มันแก้ปัญหาได้หมดเลย